สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยากรณ์อากาศภาคอีสาน คลิปนี้กี่มาแจ้งประกาศฉบับที่หนึ่งของศูนย์อุตุนิยมวิทยา เรื่องอากาศแปรปรวนบริเวณภาคอีสานเนาะจ้า ก่อนจะไปรับชมรับฟังท่านใดที่ยังบ่กดติดตามฝากกดติดตามให้ช่องพยากรณ์อากาศภาคอีสานในเด้อขอบพระคุณหลายๆไปรับชมรับฟังข่าวกันเลย ในช่วงวันที่หนึ่งถึงสองเมษายนหกห้าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแห้ง จากประเทศจีนจะแผ่ลงมาเสริมปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ประกอบกับมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมบริเวณดังกล่าว ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อน ลักษณะเช่นนี้ก็สิเฮ็ดให้ภาคอีสานมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยสิมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงและก็ลูกเห็บตกบางแห่งบางพื้นที่ รวมทั้งอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ ในระยะแรกนะจ๊ะ หลังจากนั้นอุณหภูมิของภาคอีสานจะลดลงประมาณ ห้าถึงเจ็ด องศาเซลเซียส กะสิมีลมแห้งนำเด้อพี่น้องก็ระมัดระวังกันจ้า บางพื้นที่กำลังคาบปลิวหลายรอบแล้วเด้อเรื่องพายุฤดูร้อนนี้ และขอให้พี่ๆน้องๆทุกท่านระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแห้งและก็ลูกเห็บตกรวมถึงฟ้าผ่าที่จะเกิดขึ้นบ่ไปอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ป้ายโฆษณาหรือสิ่งปลูกสร้างต่างๆที่มันบ่แข็งแรงเดี๋ยวลมพัดมามันสิล้มทับเนาะจ้ะเนาะสำหรับพี่ๆน้องๆเกษตรกรก็เตรียมตัวป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดกับผลผลิตทางการเกษตรของท่านไว้นำแน่ อยากติดตามประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยากะโทรไปได้เลยหนึ่งหนึ่งแปดสองตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะถ้าบ่สะดวกบ่เป็นหยังติดตามผ่านช่องพยากรณ์อากาศภาคอีสานก็ได้กี่ก็อัปเดตข่าวสารให้พี่ๆน้องๆได้รับทราบตลอดอยู่แล้วถ้าฮอดมือมีเรดาร์ฝนมากี่จะรายงานให้ทราบเนาะจ้าเนาะคลิปนี้ขอโตลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย